อัจฉริยะซัดเจ็บเหมือนตำรวจมาเล่านิทานพร้อมเปิดไพ่ลับพลิกคำแถลงล่าสุดนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ได้ให้สัมภาษณ์ผ่านทางรายการถกไม่เถียงซึ่งนายอัจฉริยะเผยว่าหลังจากที่เห็นตำรวจแถลงจบรู้สึกเหมือนเด็กเล่านิทานให้ฟังมันขัดแย้งกับความรู้สึกของคนไทยทั้งประเทศมันมีข้อพิรุธหลายแห่ง หนึ่ง ไม่มีการพูดถึงการกระชากของเรือเลยหากแตงโมโดนใบพัดเรือจริงก็น่าจะต้องมีการกระตุกของเรือ สอง การนำหมูไปจำลองเหตุการณ์กับใบพัดเรืออ้างว่าหมูโดนดูดไปท้ายเรือน้ำหนักหมูกับน้ำหนักคนต่างกันมันเป็นไปไม่ได้ที่เรือจะดูดคนเข้าไปในใบพัดเรือ สาม การจำลองที่เอาหุ่นมาแทนแตงโมโดยที่ขาทั้งสองข้างค่อมมอเตอร์เรือทั้งที่คำให้การของแตงโมตกเรือริมฝั่งซ้ายใบพัดเรือหมุนเป็นวงกลมดังนั้นมันเป็นไปไม่ได้เพราะบาดแผลมันสวนทางกันมีทั้งด้านขวางและด้านยาวถามว่าแผลโดนใบพัดแค่ช่วงล่างแล้วไปโดนที่ด้านขวาได้อย่างไรและแผลมีรอยกรีดเพียงครั้งเดียวไม่มีรอยช้ำเลยบาดแผลมีลักษณะเหมือนรอยแมวข่วนถ้าโดนใบพัดเรือแผลจะต้องเปิดผู้เชี่ยวชาญเองเคยให้สัมภาษณ์ว่าถ้าคนตกเรือจะถูกดีดออกจะไม่ดูดเข้าไปในเมื่อแซนบอกตกท้ายเรือตามหลักกลศาสตร์แล้วคนต้องไปคนละทิศละทางกับเรือส่วนเรื่อง จี พี เอส มันสามารถแก้ได้ก่อนที่จะปริ้นออกมาระยะทางที่วิ่งกับในกล้องมันต่างกันเจ้าของเรือกับเจ้าของอู่ก็รู้จักกันคนที่ทำธุรกิจร่วมกันมาก็จะต้องเป็นคุณให้กับเพื่อนของเขาอยู่แล้วทำไมตำรวจต้องเลือกพยานเป็นเพื่อนของคนบนเรือถามว่าถ้าเป็นเพื่อนกันแล้วจะเลือกช่วยใครแล้วมีที่สงสัยว่าทำไมคนบนเรือดื่มแอลกอฮอล์ทั้งหกคนแต่แตงโมเมาคนเดียวเส้นผมก็เจอของแตงโมคนเดียวไม่มีของคนอื่นเลยถามว่าเป็นการเก็บหลักฐานอย่างมีประสิทธิภาพไหมแล้วทรายมาได้อย่างไรแตงโมกำทรายเสียชีวิตแล้วทำไมต้องกำทรายคนอยู่บนเรือคนหนึ่งทำไมรองเท้าถึงมีทรายทำไมไม่เอาตัวอย่างทรายไปตรวจว่าชนิดเดียวกันไหมไหนจะหลักฐานแก้ววายที่ตรวจพบในภายหลังทั้งที่ก่อนหน้าบอกไม่พบอะไรจริงๆตำรวจไม่จำเป็นต้องแถลงทั้งหมดแต่ควรจะพูดบ้างไม่ใช่บอกพูดไม่ได้แต่ทำไมข้อมูลถึงรั่วไปถึงคนอื่นได้ขอถามหน่อยส่วนเรื่องคลิปเด็ดนายอัจฉริยะยืนยันว่าคืนวันที่ ยี่สิบหก เมษายนเวลา สิบเก้านาฬิกาจะมีการเปิดคลิปแน่ซึ่งคลิปนี้ได้มานานแล้วรู้ว่าเขาทำอะไรกันบ้างบอกแล้วว่ายังมีหลักฐานอีกหลายชิ้นแต่ยังไม่เปิดคลิปที่จะเปิดคืนนี้บอกได้เลยว่าเด็ดส่วนเรื่องที่ตำรวจขู่ว่าจะดำเนินคดีตนพร้อมให้ดำเนินคดีได้เลยตนทำคดีแซนว่าแซนให้การเท็จไม่ได้ทำคดีแตงโมแล้วตนจะดำเนินคดีกับตำรวจทั้งคณะเรื่องที่มีการให้ข้อมูลทางด้านคดีกับทนายเดชาให้เขาออกมาพูดอาจจะติดคุกทั้งคณะจริงๆตำรวจต้องรับใช้ประชาชนไม่ใช่มาข่มขู่ประชาชนตนก็มีสิทธิ์ที่จะตรวจสอบการทำงานของตำรวจสิ่งที่ตำรวจแถลงคนละขั้วกับตนเลยเรามีผู้เชี่ยวชาญเรือหมอนิติเวชบาดแผลมันไม่เข้ากับใบพัดเรือจำได้ไหมที่ใบพัดตกน้ำทำไมมันหล่นง่ายจังนอกจากนี้ตนจะไปร้องที่ ดี เอส ไอ เพราะคดีนี้ไม่ใช่คดีประมาทแต่สอบไปทางฆาตกรรมมากกว่า นายอัจฉริยะกล่าวทิ้งท้ายว่าตนเองทำงานมาโดนมาแล้วหลายคดีดูหมิ่นเจ้าพนักงานเป็นเรื่องจิบจิบโดนอีกสักคดีจะเป็นไรไปแต่ถ้าตำรวจโดนโดนทางคณะนะยังมีไพ่ตายอีกเยอะขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ขอบคุณค่ะ